สวัสดีครับ มีสินค้ามาแนะนำนะครับ มีของมาแนะนำตัวนี้เป็น ไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ ยี่ห้อ Deye นะครับ ที่เห็นตัวนี้นะครับเป็นขนาด 1.6 กิโลวัตต์นะครับ อุปกรณ์ในเซ็ตมีตามนี้นะครับ ที่ ตัวนี้ต้องซื้อแยกต่างหากนะครับ ในเซ็ตเขาจะมีตัวไมโคร มีหัวปลั๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็มีที่ถอด นะครับ ส่วนในตัวกันย้อนนะครับ เป็น smart meter ที่เป็น Wi-Fi ตัวนี้ซื้อแยกต่างหากนะครับ ตัวละ น่าจะ 2,000 หรือ 3,000 กว่าบาทนี่แหละนะครับ ตัวนี้รับโวลต์แต่ละ string นะครับ รับโวลต์ DC input ที่ 25 จนถึง 60 โวลต์ 60 โวลต์คือ VOC นะครับ สูงสุดนะครับ มีทั้งหมด 4 string นะครับ ตัวนี้เขาจะมีระบบ Rapid Shutdown มา ในตัว Micro Inverter อยู่แล้วนะครับ ดูออนไลน์ผ่านแอป Deye Cloud นะครับ ข้อดีของตัวนี้คือเราสามารถมอนิเตอร์ได้เป็นรายแผงได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น string inverter หรือ inverter on grid ตัวใหญ่ ถ้าเราจะดูเป็นรายแผงว่าผลิตไฟได้มากน้อยเท่าไหร่ เราต้องติดพวกที่เป็น optimizer นะครับ เราต้องติด optimizer แต่ตัวนี้ไม่ต้องติดนะครับ ใช้งานการต่อใช้งานตัวนี้เขาส่วนมากเขาจะไปติดไว้บนหลังคากับรางยึดแผงเลยนะครับ วางไว้ข้างบนแล้วก็จะ จากแผงก็เข้าตามนี้นะครับ1 2 3 4นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นปลั๊ก AC เขาก็จะ มีหัว connector ตรงนี้มาให้ แล้วก็ใช้เป็น AC นะครับ เดินลงมาที่ตัว main breaker เราได้เลยนะครับ ชุดนี้นะครับแต่ละ string เนี่ยเขาจะรับวัตต์นะครับวัตต์สูงสุดนะครับที่ 560 วัตต์ต่อ string หนึ่งต่อชุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวอุปกรณ์เขาบอกว่ากันน้ำนะครับ IP67 ประมาณนี้นะครับ หน้าขนาดนะครับของหน้ากว้างความกว้างของตัวไมโครอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ กว้างอยู่ที่ 35 เซนติเมตรนะครับ สูงนะครับ ตรงนี้ 25 นะครับ แล้วก็ความหนานะครับ3 เซนติเมตรนะครับ ความหนา 3 เซนติเมตร ครับตัวนี้ผ่าน list การไฟฟ้าแล้วนะครับ มีจำหน่ายที่เป็น 1.6 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ 2 กิโล แล้วก็ 2.25 นะครับ ตัว 2.25 เนี่ยเขาจะรับวัตต์ได้สูงสุดที่ 700 นะครับ ต่อ string หนึ่งต่อชุดหนึ่งนะครับ ส่วนโวลต์นะครับ ก็จะรับอยู่ที่เท่ากันนะครับ ไม่เกิน 60 VDC นะครับ VOC นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ แต่ละ string ก็จะรับกระแสได้ สูงสุดที่ 18 แอมป์นะครับ 18 แอมป์ ซึ่งปกติถ้าเป็นแผง 500 หรือแผง 600 กระแสมันไม่ถึง 18 อยู่แล้วนะครับ เต็มที่ก็ประมาณ 13-14 แอมป์นะครับ ซึ่งยังไงก็ไม่เกินนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้ามีแผง 500 เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ถ้ากรณีที่จะต้องใช้หลายตัวต้องการติดตั้งเป็นขนาด 3K 5K 6K ก็ใช้ตัวนี้นะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็ต่อร่วมกันนะครับขนานกันไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ผมลงสินค้า รายละเอียดไว้ที่หน้าเว็บไซต์อยู่นะครับของ Deye หรือว่าลูกค้าจะไปโหลดข้อมูล Data Sheet เองก็มีในเว็บของ Deye นะครับมีนะครับรุ่นนี้จะยังไม่รองรับแบตเตอรี่นะครับที่จำหน่ายในไทยณตอนนี้นะครับยังไม่รองรับแบตเตอรี่นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาตัวไมโครอินเวอร์เตอร์อยู่นะครับตัว Deye อีกตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับที่ต้องการไปใช้งานและติดฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้รีวิวเป็นแนวทางประมาณนี้ถ้ามีโอกาส ติดตั้งเดี๋ยวจะแนะนำสอนติดตั้งการใช้งานให้นะครับสวัสดีครับ